วันนี้นะคะ วันนี้ก็คือเจ้าหมูกรอบอะเมื่อวาน เมื่อวานพ่อนางพานางออกไปเดินข้างนอกใช่ไหมนางก็กินหญ้ามา พอกินหญ้ามาเมื่อคืนนางก็อ้วก แล้ววันนี้นางก็แบบ นางตื่นสายนะคะ สงสัยเหนื่อย อ้วกอ้วกแล้วเหนื่อย แต่ก็ดีนะเขาอ้วกออกมาเขาจะได้แบบ ขนที่เวลาเขาเลียทำความสะอาดตัวเองอะ ไปกระจุกอยู่ในกระเพาะอาหารเขาเขาจะได้ออกมานะคะ เป็นการดีนะคะ ที่แมวอ้วกพวกหญ้าอะไรที่เขากินเข้าไปนะคะ ก็เลยนางเหมือนเหนื่อยแล้วนางก็แง้วแง้วนะ ก็ได้ของมาฝากนาง วันนี้ได้มาสองใบดูสิเอาเอากระโดดลอยตัวมาแล้วครับ กระโดดลอยตัวมาแล้วครับ เอานั่งสินั่งเป็นไหมลูกอา sit หมูกรอบ sit first sit sit อืมอ่ะกิน เจ้าหมูกรอบ จากจากเมื่อวานคืออยากออกไปข้างนอกมากแล้วฝนที่นี่ฝนตกปล่อยๆนะคะ อากาศ อากาศหนาวที่นี่ อ้าว หมดแล้วลูก หมดแล้วครับ หมดแล้ว say bye ก่อน นี่ราคาหมูกรอบบ้านนี้ แมวเบงกอลอายุ ขวบกว่า กินแล้วทำอะไรต่อ แล้วนางจะทำอะไรต่อ อยู่กับมือแม่นี่ ดมดมเอา ดมดมเอา สาวน้อยมิสซี่ไม่รู้ไปนอน ไปนอนที่นอนแล้วไม่มา สาวน้อยมิสซี่ไม่สนใจ เจ้ากอบกอบ say bye ก่อนลูก bye bye ครับเอามาหาแม่ มาหาแม่ ได้กลิ่น อันนี้คือกลิ่นที่แมวเขาชอบนะ กลิ่นแมว แต่ว่ามันจะเหม็น คนไม่ชอบหรอก แต่ถ้าว่าใครชอบดูดกัญชานะ ก็จะชอบกลิ่นนี้ แต่ว่านี่คือแบบ คนไม่ชอบแต่แมวชอบครับ ว้าว bye bye ครับ หมูกรอบครับ หมดแล้วลูกไม่ให้อีกแล้ว สองใบก็พอวันนี้ไป ไปหาวิ่งเล่นไป ไม่งั้นก็ไปนอน พอแล้วนะ ที่มาหาหมูกรอบแล้ว สาวน้อยมิสซี่มา say bye ค่ะ สวัสดีค่ะ